อ๋อเริ่มจากข่าวลือก่อนข่าวลือว่าอย่างที่ที่บอกอะสีจิ้นผิงถูก House arrest แต่มันก็ไม่มีไม่มีมูลตรงนั้นนะครับเราก็เอเราก็สงสัยแล้วอันนี้มันลือยังไงเพราะว่าเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมาเนี่ยสีจิ้นผิงยังไปประชุมที่คาซัคสถานเลยประชุมสโกนะครับเดินทางไปโอเคทีนี้จากกรณีตรงนั้นเนี่ยมันก็มีข่าวข่าวทั้งลือและก็ข่าวข่าวจริงบางส่วนที่ผสมผสานกันนั่นก็คือมาดามสีนะครับ
อืม ครับ อืม
เธอเดินทางไปที่ซินเกียง
ครับ
แล้วก็ไปพบไปพบกับเลขาธิการพรรคคอมมิวนิสต์ที่ซินเกียงซึ่งเป็นคนชานตงเหมือนกับเธอนะครับเป็นเพื่อนกันแล้วก็มีการไปไปเยี่ยมที่ด่านที่จะเข้าแดนคาซัคสถาน
อือฮึ อืม อืม
ก่อนหน้านี้นะครับก่อนที่ประธานาธิบดีสีจะเดินทางไปประชุมที่คาซัคสถานสุดท้ายก็ความก็มาแตกว่าเธอเตรียมแผนที่จะหนีออกไปทางผ่านช่องนั้นเพื่อไปไปสมทบกับประธานาธิบดีสีเมื่อเมื่อไปประชุมคาซัคสถานแต่ความมันแตกก่อนแต่ข้อข้อมูลหรือข่าวลืออันนี้มันก็ออกมาสองนัยยะอีกนัยยะหนึ่งก็กล่าวหาซึ่งผมไม่ค่อยเชื่อว่ามันเป็นเรื่องชู้สาวระหว่างเธอกับมาดามเนี่ยกับเลขาธิการพรรค
อืม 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 อืม
ที่ที่ซินเจียง